สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ประภา289นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์นะคะเป็นผ้าไหมมัดหมี่สวยๆมาให้ชมนะคะ ยังอยู่ในงานช้างเหมือนเดิมนะคะสนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะตอนนี้เสียงเพลงรอบทิศทางเลยนะคะอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะคะ วันนี้นำผ้า ไหมนะคะเกรดพรีเมียมให้ทุกท่านได้เลือกรับไปดูแลนะคะเป็นผ้า4 เม็ดด้วยนะคะ ชมผ้าไหมผืนแรกค่ะ 3 ตะกอเหยียบเหาะนะคะลายรวงผึ้งนะคะผ้า4 เม็ดค่ะ ตัดชุดได้นะคะแต่ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ4 เม็ดก็คือ4 เม็ดหมดเลย ไม่มีแยกนะคะไม่มีแยกชิ้น4 เม็ดมีหน้านาง แล้วก็มี ปูมนะคะ ผืนนี้ไม่มีชายคลุยนะคะผ้า4 เม็ดไม่มีคลุย ผืนนี้ลายรวงผึ้งนะคะ เป็นผ้า4 เม็ดนะคะ4 เม็ด เนี่ยค่ะ พับนะคะเป็นผ้า4 เม็ด3 ตะกอเหยียบเหาะนะคะ ผ้า4 เม็ดค่ะ ผ้าเชิงบนล่างค่ะ สวยมาก ผืนนี้เป็น สีเคมีนะคะไม่ใช่สีธรรมชาติแต่เนื้อผ้าสวย ลายสวยนะคะ ลายเต็มผืนเลยค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 13,000 บาทค่ะวันนี้นำผ้าเกรดพรีเมียมให้ทุกท่านได้เลือกรับไปดูแลนะคะผืนละ 13,000 บาท เป็นผ้า4 เม็ดนะคะผ้า4 เม็ด3 ตะกอ เหยียบเหาะนะคะ เฉพาะ ปูมกับหน้านางก็หมดไปเกือบเม็ดแล้วค่ะเกือบ2 เม็ดแล้วนะคะถ้ารวมกันนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะผืนละ 13,000 บาทค่ะ ราคานี้ส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปค่ะ 3 ตะกอเหยียบเหาะสีธรรมชาติค่ะ ลายแบบนี้ มีเชิงแบบนี้นะคะ ลายเชิงแบบนี้ สีสวยนะคะ ลายนี้คือลายประจำอำเภอศรีขอรภูมินะคะ เป็นลายประจำอำเภอศรีขอรภูมิ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ร้านอยู่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะคะ นี่ นานางนะคะ ปูมค่ะ ปูมแล้วมีผ้าตรงนี้นะคะ สามารถตัดเสื้อได้นะคะ ผ้า4 เมตรตัดได้ทั้งชุดนะคะ เราไม่มีผ้าล้วน2 เมตรนะคะ แต่เรามีตรงนี้ให้นะคะเนี่ย ล้วนตรงนี้นะคะ แล้วก็มีตรงนี้ไว้เล่นลายได้นะคะ มี หน้านางนะคะ นี่ค่ะ ผ้าสวยมากๆนะคะ นี่ค่ะ ผ้า4 เมตรนะคะ อันนี้พับแล้วนะคะ นี่ นะคะ เนื้อผ้าสวยเป็นสีธรรมชาติค่ะ หน้านางนะคะ นี่ค่ะ ทั้งสองด้านนะคะ ทั้งสองด้านคือมีสีล้วนด้านข้างนะคะ แล้วก็ปูมแล้วก็หน้านางนะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ คือเฉพาะหน้านางกับส่วนนี้ก็เกือบ2 เมตรแล้วนะคะ ถ้าท่านใดเอาไปตัดเสื้อ แล้วเล่นขอบได้เหมือนกัน ก็ถือว่าเหมือนก็มีสีล้วน ไว้ให้ตัดชุดเหมือน ทางบ้านอื่นที่มี2 เม็ด สีล้วนตัดชุดนะคะ สีพื้นแล้วก็มีเป็นผ้านุ่งนะคะ อันนี้ก็ทำคล้ายๆกันนะคะ แต่ไม่ได้ต่อกัน เพราะว่าส่วนนี้อยู่เป็นส่วนของ ชายทั้งสองด้านนะคะ พอผ้า4 เมตรปุ๊บ พื้นที่แคบเริ่มจะเก็บยาก ท่านใดสนใจทักมานะคะ 15,000 บาทค่ะ ผ้า4 เมตรนะคะ 15,000 บาท ราคานี้ส่งฟรีนะคะ เป็นผ้า หมักโคลนเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะได้ยินเสียงช้างบ้างนะคะ ช้างร้องอยู่แถวนี้นะคะ เพราะว่าอยู่ข้างๆเนี่ยค่ะ มีช้างเดินนะคะ ผืนต่อไปนะคะ ลายนี้ค่ะ ลายดอกมะเขือนะคะ ดอกมะเขือแต่เล่นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ผ้า4 เม็ดเหมือนกันนะคะ สีธรรมชาตินะคะ แบบนี้เล่นลายสวยมากเลยค่ะ ตีเป็นเส้นสวยมากนะคะ อีกข้างนะคะ ตรงเชิงชายผ้าทั้งสองด้านจะเป็นตรงนี้ค่ะ มีหน้านาง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ หน้านางสองชั้น มีปูมตรงนี้นะคะ ไว้ตัดเสื้อแล้วก็สีพื้นนะคะ ไว้ตัดเสื้อได้เหมือนกันนะคะ เล่นลายได้สวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยมาก นี่ค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ 15,000 บาทค่ะ ผืนนี้ 15,000 บาทนะคะ ราคานี้ส่งฟรีค่ะ ผ้าเกรดพรีเมียมของจังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้เราได้นำมาให้ทุกท่าน เลือกรับไปดูแลนะคะ ไปใช้นะคะ ไปเก็บสะสมนะคะ ไม่ได้มีให้เห็นบ่อยๆนะคะ ไม่ได้มาให้ยกบ่อยๆ เนื้อผ้าหนักมากนะคะ เป็นผ้าย้อมสีธรรมชาติแล้วก็ย้อมไม้มงคล9ชนิดนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ขอเจ้าฟ้านะคะ สีธรรมชาตินะคะ ผ้า4 เมตรอีกผืน ผ้าหนักมากค่ะ เนื้อผ้าหนักหนานุ่มนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลายสวยมากๆค่ะหน้านางค่ะ ผืนนี้หน้านางชั้นเดียวนะคะ แล้วก็มีตรงนี้นะคะ ไว้ให้ตัดเสื้อนะคะ มีทั้งสองด้านนะคะ ไม่ได้ต่อกันนะคะ นี่ค่ะ ผืนนี้สวย เกรดพรีเมียมนะคะ ผ้าเกรดพรีเมียมของจังหวัดสุรินทร์นะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ 4 เมตรนะคะ ผืนละ 15,000 บาทค่ะ ผืนละ 15,000 บาท สนใจทักมานะคะ ราคานี้ส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไป มีแต่ผ้าสวยๆเลย คนยกผ้ายังแบบ นี่ผืนนี้ นะคะ 3 ตะกอเหยียบเหาะนะคะ สีธรรมชาติค่ะ ผ้า4 เมตรนะคะ ผืนนี้มีปูมนะคะ แบบนี้ อันนี้ไว้ตัดเสื้อนะคะ มีสองข้างค่ะ เป็นผ้า4 เมตรเหมือนกัน ก็อันนี้ทิ้งไว้แบบนี้นะคะ ทั้งสองด้านค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ 3 ตะกอเหยียบเหาะค่ะ สมปักปูมค่ะ สีธรรมชาตินะคะ ผ้าหมักโคลนนะคะ สวยมากๆ เรียบหรูดูดีมีชาติตระกูล สวยมากๆ เรียบหรูมากผืนนี้ แม่ค้าใจละลาย
ขนมจีนนะคะ ขนมจีน
จ้า
หนูเป็นคนไทย
ท่านใดสนใจทักมานะคะ 15,000 บาทค่ะ ราคานี้ส่งฟรีนะคะ เนื้อผ้าสวยมากนิ่มมาก คนยกผ้าหลงผ้าไหม คือหลงเอง คืออยู่กับผ้าไหมมาตั้งแต่เกิด แต่ก็ยังหลงผ้าไหมผืนสวยๆ คือเห็น คือชอบมากๆค่ะ ท่านใดสนใจผ้าไหมนะคะ แอดไลน์วันนี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าสวยๆก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร จองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ